สนับสนุนโดยสภาธุรกิจตลาดทุนไทย ยกระดับคุณภาพชีวิตผู้ป่วยโรคมะเร็งบนความสำเร็จระดับโลกด้วยผลงานวิจัยจากผลไม้บังคุดงานนี้บริษัทเอเชียไนไ์สุติเข้าจำกัดมหาชนหรือแอปโก้ Go, และมหาวิทยาลัยเชีงยงใหม่โดยคณะนักวิจัยศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยก็ได้ต่อยอดงานวิจัยเมื่อ35ปีที่ผ่านมาซึ่งทางคณะวิจัยของมหาวิทยาลัยสงขลานครินได้สก,กัดสารจากเปลือกบังคุดที่มีอยู่ในปริมาณมากและพบว่าสาร Gm1 ที่สก,กัดได้มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ที่ดื้อต่อ,อยาปฏิชีวนะราคาแพงต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินอ e, ีและยังสามารถกำจัดเซลล์มะเร็งในหลอดทดลองได้อย่างมีประสิทธิภาพล่าสุดมังคุดไทยได้สร้างความตื่นตะลึงให้วงการแพทย์ทั่วโลกอีกครั้งจากการดําเนินโครงการวิจัยร่วมระหว่างแอปโก้และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยพบว่าสูตรธรรมชาติหรือ BIM ที่สกัดได้จากฝรั่งงาดำถั่วเหลืองใบบัวบกและมี GM1 ผสมอยู่ในการปรับระดับภูมิคุ้มกัน สามารถปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากโดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆจึงน่าที่จะใช้เพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งได้เนื่องจาก BIM ได้สร้างเม็ดเลือดขาว TH1 เพิ่มขึ้น2เท่าและเม็ดเลือดขาว t h 1 7 เพิ่มขึ้นถึง5เท่าจึงทำให้สามารถใช้ดูแลสุขภาพของผู้ที่มีปัญหาหลากหลายจากภาวะผอมคุ้มกันที่ไม่สมดุลในร่างกายงานนี้หัวหน้าคณะวิจัยส่วนวิจัยและพัฒนามังคุดไทยได้ตอกย้ำว่าแม้อาหารเสริม B I M ไม่ใช่ยารักษารโรคมะเร็งแต่ความสำเร็จครั้งนี้ก็ยืนยันได้ว่าจะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งได้อย่างแน่นอน ทั่วโลกขณะนี้มีความพยายามที่จะเพาะทีเอสขึ้นมาแล้วก็ใช้เป็นยารักษามะเร็งนะฮะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างแล้วก็มีผลข้างเคียงแต่การดมเนินการลักษณะนี้จะต้องมีการพัฒนานอย่างต่อเนื่องจกกนกระทั่งได้ผลปลอดภัยแน่นอนและไม่มีผลข้างเคียงเัรนั้นเป็นสิ่งที่ดําเนินการมาเป็นเวลา2อสปีคณะนักวิจัยบิมของเราได้ใช้ p ีเอซึ่งสร้างจากการใช้สารสกัดธรรมชาติอย่างที่ผมบอกไปเป็นการผสมระหว่างสารสกัด มังคุดงาดำถู่หลังฝรั่งบัวบกเข้าไปแล้วก็สร้างเทียสิเป็ขึ้นมานะครับแล้วผู้ที่บริโภคผิดภัณฑ์เนี้ยในระยะ3-4ปีที่ผ่านมาก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพราะฉะนั้นเราบอกไม่ได้ว่าเราจะช่วยรักษามะเร็งเพราะพูดไปก็ผิดนะครับเพราะอาหารจะรักษาไม่ได้ตามกฎของอย สิ่งที่เราจะพูดได้ก็คือว่าได้มีการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยเหล่านี้ขึ้นมาแน่นอนบางรายก็มีชีตยืนยาวนานขึ้นบางรายนี่ยืนยาวนานขึ้นมา3ปี4ปีนะครับวันศสกร์วันนี้สิ่งที่เราพูดได้ก็เพียงว่าพิพันธ์โอเป a เรชั่นบิ่เพิ่มชีวิตให้กับเวลาเพิ่มเวลาให้กับชีวิตเราอยากจะบอกว่ามันนิมิตชีวิตใหม่ แต่ก็เสี่ยงว่ามันจะทําให้เกิดวา้คใจผิดนะครับแต่สิ่งที่ชัดเจนก็คือว่างานวิจัยของเราที่ทํามาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา35ปีอันนี้ที่เรานํางส่งผลให้กับการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ที่ทนทุกข์ทรามานไม่เพียงแต่ในประเทศไทยเลยว่ามันไปถึงระดับสากลแล้วเราคือผู้นําของโลกในขณะนี้ในการสร้าง T-17 ด้วยวิธีการที่ปลอดภยัยให้ผู้บริโภคได้ใช้โดยที่ไม่ปุดผลตั้ททงเทียงใดๆแล้วก็ในอนาคต อันใกล้แล้วก็จะมีการเปิดบริษัทนะฮะที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์เนี้ยเป็นบริษัทธุรกิจเครือข่ายนะเป็น World Network นะครับเป็นเครือข่ายทั่วโลกนะฮะเน้นเรื่องการนำผลิตภัณฑ์สร้างภูมิคุ้มกันสูงรุนแูงด้วยพวกโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยมะเร็งเราจะเน้นในในกลุ่มวงการแพทย์และศูนย์สุขภาพนะฮะทั่วโลกเพื่อให้การแนะนำผลิตภัณฑ์สู่ผู้พวกเนี่ยเป็นไปด้วยความถูกต้องและปลอดภัย